อัดคลิปอยู่นะภู
ครับ สองคนในทีมคุณเปิดไมค์ ใครอะ ว่าไงนายเปิดไมค์ปะ
ชูกับ ปากิโต้
อืม
อลูกาดเก่งว่ะ
โอ้ย ผลไม่โดน โอ้โหโหนโดนแต่ไม่มีเอเนจี เบรตาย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 หลับแล้วครับ โดนกีฆ่าไม่โดนแฟนฆ่าก็ดีใจแล้ว คือครั้งนี้มันกะยากมากเลยอ่ะ
เอาฝั่งมันมีแฟนนี้ด้วยนี่
ใช่แล้ว อะไรของน้องชอบแล้วนะอีหลิง เบื่อ
เขาไม่อยากเจอกับแทงค์อะ
อุ้ยมันไปเรียนนายนะระวัง อันนี้พอๆกับเราเลยทุกคน
แฟนนี้เวลมัน4แล้วอะแต่ลูกาดเก่งแบบ pro player
ก็หน้าแอดไหมล่ะ ถึงมันจะดูถูกเราว่า160ครั้งแค่นี้เนี่ยแต่ว่า ก็อย่าดูถูกเลยก็แล้วกัน ฉันก็ไม่ได้กล่าวขนาดที่คุณไปดูถูกได้นะ
คง สบายๆแล้วล่ะ
ใช่เลย มันสบายสบายแล้ว โอ้ไม่โดน โอ้ยไม่โดนโอ้โห ไอเอเนจี เอเนจีแล้ว ระวังนะนาวินนายโดนดึงนิดเดียวนายตายแล้วนะ
รูบี้แม่งดูดเลือดแรงมากอะ
กำลังวิ่งไปหาแล้วว่า
จะมาลัดคีปสิไม่ว่าเลย
ไม่เห็นมาร้านเลย คนคนดี
รวบว่าวไปหนึ่งที เอ๊ะ skill 2รูบี้มันหยุดการโหดนายได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
จ้าปกติโดน stun มันต้อง หยุดไปที่มุมขอบไม่ใช่เหรอไม่ได้หยุดแบบนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เพิ่งเคยเห็นปากิโต้ยืนกลาง
แม่เราก็เพิ่งเคยเห็น
โอ้โห
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
เก่งเกิน
มาลาได้ถูกจังหวะ โอ้ย นี่ดู อือหือ รถติดสี ท้ายเป็นโดนแย่งบัฟ น่าสงสารก่อนนะครับ
ทำไมหรอใครโดน ใครลัดมันน่ะ
เรานี่แหละ
อ๋อ
โอ้โห เราจะตายแบบนี้อีกแล้ว ตายแบบไม่มี energy อีกแล้วเราไม่ไหวแล้วกับ energy ทำไม energy มันหมดไวจังเลย ดูกาดก็เก่งกันจังเลย
สังเกตว่าได้ดาบดำเราเริ่มสู้รูบี้ได้แล้วนะ
ต้องไปค่ะ โอ้โหไม่ได้ค่ะ มาว่า
แม่งโหดว้าว
อ้าว
เด้ อันตีใส่สิ แฟนนีเจอกับแฟนนีครับผม
เอาไหมเอาไหม ที่นี่มันว้าเหวจังเลย
หนีมาทางนี้สิแล้วเขาจะช่วยยังไง
อือหือฮะ
ยังดีที่โดนป้อมฆ่า
แล้วมันขึ้นว่าใครฆ่าหรือเปล่า
ไม่ขึ้นขึ้นว่า executed ขึ้นว่า killer คือป้อม True damage เขาสงสัยอะอะไรคือ True damage เหรอครู
True damage ก็คือ damage ที่ไม่สนเกราะไม่สนอะไรทั้งสิ้น สนแค่เลือดไม่สนเกราะเลย
ไม่ว่าเราจะซื้อกันเวทแล้วเหรอ
ก็คือถ้าสมมติมี True Damage กันเวทกันกายภาพก็มีสำคัญ มันก็จะทะลุหมดทุกอย่างที่
เช่น damage ของป้อม
ทุกอย่างที่ ใช่มันคือ damage ของป้อมมันจะไม่
อย่างบาลมอนอัน
คือมัน ไม่นับเกราะอะ บอกแค่นี้
บาลมอน ulti ก็ True Damage ใช่ปะ
ว่าแล้วแต่ว่ามีแค่ส่วนหนึ่ง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือด เขาขอเต่านะ
อ่าฮะ เต่าเล็กเนาะ
อืม เต่าใหญ่ก็บ้าแล้ว
ถ้าเราโหนโดนมันก็แค่เราโหนโดนเราก็เป็นโปรแฟนนี้แล้ว
ใช่สิ
โอ้ยโดนหยุดโอ้โห โอ้โห โปรจริง โอ้ยแฟนจัง
นะ
แฟนจังสู้เราไม่ได้ อีจ้าจังเลยหมายถึงแฟนทีมโน้นนะ เราสามารถยืนอยู่เฉยๆได้ แล้วตายเย้ ฉันตาย โอ้โหดูลูกาดิ แบะแบะแบะ
โคตรโหด
ซิปเปอร์ เบิร์นเบิร์นเบิร์น โอ้ โห ล้าอย่างเทพโอ้โห ล้าอย่างเทพเลย เราต้องเรียนแบบเขาบ้างแล้วแหละต้องล้าแบบเทพๆจะได้ไม่มีใครว่า เขาอาจจะเล่นแฟนนี้เป็นก็ได้นะเขาเลยบอกว่า160ตาแฟนนี้ งั้นเขาคงไม่พูดหรอกเขาคงไม่ดูถูกการที่ฉันเล่นแฟนนี้มาตั้ง100 กว่าตา เพราะแฟนนี้มันต้องเล่นเป็นพันจ้ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมถูกใจคุณไหม
เขาตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาอังกฤษได้ป่ะภู
ได้เลย
เสร็จละ